ใครที่เป็นไทรอยด์ควรฟังคลิปนี้นะครับหัวไชเท้าดิบนะครับคนที่เป็นไทรอยด์เนี่ยควรหลีกเลี่ยงเลยนะครับไม่ควรรับประทานเพราะว่าหัวไชเท้าเนี่ยจะไปยับยั้งหรือว่าไปรบกวนการดูดซึมไอโอดีนของร่างกายเรานะครับซึ่งคนที่เป็นไทรอยด์เนี่ยมักจะเกิดจากการขาดไอโอดีนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ดีแน่นอนแต่ถ้าสุกแล้วนะครับเอาให้สุกดีๆนะครับอย่ากึ่งสุกกึ่งดิบนะเอาให้สุกเลยนะครับรับประทานได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่แพ้พืชประเภทพวกดอกกระหล่ำพวกนี้ถ้าคุณแพ้ดอกกระหล่ำคุณจะแพ้หัวไชเท้าด้วยในกรณีที่กินดิบนะครับแต่ว่าถ้ากินสุกเนี่ยสารบางชนิดที่เป็นอันตรายกับร่างกายอาจจะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหลายๆคนจะไม่กล้ากินน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเพราะมีหัวไชเท้าอยู่อันนั้นเป็นหัวไชเท้าสุกแล้วไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็มีความเชื่อกันว่าสตรีมีครรภ์หรือว่าคนที่ให้นมบุตรเนี่ยไม่ควรรับประทานหัวไชเท้าอันนั้นจริงนะครับถ้าเป็นหัวไชเท้าดิบแต่ถ้าสุกแล้วรับประทานได้นะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวและก็ต้องบอกข้อดีของหัวไชเท้าบ้างหัวไชเท้านะครับข้อดีแน่นอนใครที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะครับต้มจืดหัวไชเท้าแกงส้มหัวไชเท้าพวกนี้ดีแน่นอนช่วยได้นะครับผมหรือคนที่อยากจะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจนะครับหัวไชเท้าช่วยได้ลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งก็ช่วยได้แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานช่วยได้แต่ถ้าใครที่ไม่สบายอยู่แล้วอย่าลืมว่าต้องไปหาคุณหมอก่อนนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าผมจะมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องอาหารอะไรมาฝากกันอีกครับ
กระทะเชฟบุ๊คสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึง 2 เท่าทนทานกว่าเหล็กถึง 5 เท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหาและก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิดไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอนใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ